สวัสดีครับ แอลคนดีคนเดิม หากพูดถึงผีไทยที่โด่งดัง และถูกนำมาสร้างสรรค์ในภาพยนตร์ และวรรณกรรมอย่างสม่ำเสมอ ชื่อของนางตานีจะต้องติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอน ภาพของหญิงสาวในชุดไทยสีเขียว ที่ปรากฏตัวท่ามกลางกอกล้วยตานี ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนคุ้นเคย ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภาพยนตร์สยองขวัญไปจนถึงการ์ตูนอนิเมะ เรื่องราวของนางตานีจึงไม่ใช่แค่ตำนานโบราณ แต่ยังคงโลดแล่น และสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ชมในยุคสมัยใหม่ได้อย่างไม่เสื่อมคลาย นางตานีเป็นภูตผีในตำนานพื้นบ้านไทยที่มีความเกี่ยวข้องกับต้นกล้วยตานีโดยเฉพาะ ถือเป็นวิญญาณผู้หญิงที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยตานี และมีลักษณะเป็นผีที่ไม่ได้มีแต่ความน่ากลัวอย่างเดียว แต่ก็มีด้านที่ลึกลับ และมีเสน่ห์ดึงดูดใจด้วยเช่นกัน ลักษณะและที่อยู่อาศัย นางตานีมีรูปลักษณ์ที่สวยงามตามแบบหญิงไทยโบราณ สวมใส่ผ้าไหมสีเขียวอ่อน ซึ่งเป็นสีที่สอดคล้องกับใบกล้วย และมักจะปรากฏตัวในคืนวันเพ็ญหรือยามที่อากาศชื้นๆ โดยจะยืนซ่อนอยู่หลังกอกล้วยตานีที่เธอสิงสถิตอยู่ ซึ่งผู้คนเชื่อว่า กล้วยตานีที่นางตานีอาศัยอยู่ มักจะเป็นกอที่มีลักษณะผิดปกติ เช่นมีใบหนาแน่น หรือดูน่าเกรงขามเป็นพิเศษ พฤติกรรมและความเชื่อ ความเชื่อเกี่ยวกับนางตานีมีสองด้าน ด้านแรกคือเธอเป็นวิญญาณที่ไม่เป็นอันตราย และอาจให้โชคลาภกับผู้ที่เคารพกราบไหว้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เธอจะแสดงความดุร้ายกับผู้ที่มาทำลายต้นกล้วยตานี หรือผู้ที่ล่วงเกินเธอโดยไม่เคารพ และจะล่อลวงผู้ชายให้มาติดกับดักในยามค่ำคืน ผู้คนมักจะทำพิธีเซ่นไหว้ด้วยพวงมาลัย ดอกไม้ หรือเครื่องหอม เพื่อแสดงความเคารพต่อวิญญาณที่สิงสถิตอยู่และขอโชคลาภ แต่ก็มีความเชื่อว่า ไม่ควรปลูกกล้วยตานีไว้ในบริเวณบ้าน เพราะอาจทำให้คนในบ้านเกิดอาการเจ็บป่วย หรือมีเหตุการณ์แปลกๆ นางตานีในวัฒนธรรม นางตานีเป็นหนึ่งในผีไทยที่มีชื่อเสียง และถูกนำเสนอในสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ทั้งในภาพยนตร์ ละคร และวรรณกรรมต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปที่ความลึกลับ และความงามที่น่าสะพรึงกลัวของเธอ ภาพลักษณ์ของหญิงสาวสวยในชุดไทยสีเขียวที่ยืนอยู่ท่ามกลางกอกล้วย กลายเป็นสัญลักษณ์ที่คุ้นตา และสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของคนไทยกับธรรมชาติ และความเชื่อเรื่องวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้ใหญ่ได้อย่างชัดเจน